Isuzu D-Max V-Cross ตัว M top สุด 1,297,000 บาท มาทดลองขับกันเป็นยังไง ไป สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้จะพามาขับขี่เจ้าตัว top สุดของ Isuzu D-Max นะครับ เป็นตัว V-Cross ขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่ง Minor Change แล้วเป็น MY 2026 ปรับอะไรบ้าง รายละเอียดของตัวรถเนี่ย เราเคยนำเสนอไปแล้ว แล้วเดี๋ยวจะไปสรุปสั้นๆ ตอนท้ายรวบยอดกันอีกที แต่ตอนนี้มาเรื่องของการขับขี่เป็นหลักก่อน จุดใหญ่ที่เปลี่ยนคือนี่ครับ พวงมาลัยไฟฟ้ามาแล้วนะนี่ เบามือมาก แล้วขับเป็นยังไง ไปดูกันได้เลย ก็เส้นหลักๆ ตอนนี้ที่เราจะใช้ก็คือเส้นถนนพระราม 3 นะครับ ก็จริงๆวิ่งในงานวิ่งใช้งานในเมืองมาประมาณนึงแล้วนะครับคำเดียวสั้นๆ ง่ายๆเลยครับ พอได้พวงมาลัยไฟฟ้าเพิ่มเข้ามาเนี่ยการขับขี่ในเมืองนี่ง่ายขึ้นเยอะ เบามือพวงมาลัยนี่มาดีนะ นี่เบาแล้วก็มีระยะฟรีเยอะนี่ผมโยกอย่างนี้รถยังไม่โยกเลย ถือว่าคือถ้าคนชอบระยะฟรีอ่ะก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าคนชอบพวงมาลัยคมๆอ่ะก็อาจจะนี่นะเห็นไหมเห็นชัดๆกันอยู่นะ ว่าระยะมันค่อนข้างเยอะอยู่ ไม่ใช่แบบบางแบรนด์นะเนี่ยแค่นี้มันก็เหวี่ยงแล้วอะแต่อันเนี้ย แทบจะไม่ขยับเลยนะครับ แค่เราเหวี่ยงหน้านิดเดียวถือว่าเขาเซตมาไว้แบบนี้นะ คือเราอ่ะไม่ได้บอกว่ามันดีหรือเลวหรืออะไรยังไง มันมีบุคลิกของมันเขาเซตเอาไว้แบบนี้ ต้องดูว่าคุณชอบหรือเปล่า ที่เรามาทำให้ดูเนี่ย เราให้รู้ว่าบุคลิกที่เขาเซตรถมาเนี่ย มันเป็นแบบไหนเป็นยังไงนะครับนะ อันเนี้ยอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือเสียงอย่างเมื่อกี้เนี่ย คือระบบเสริมความปลอดภัยที่คอยเตือนการชนรอบคันเลย การชนด้านหน้าด้านหลังด้าน อะไรทั้งหมดเนี่ยตัวนี้เขาใส่เพิ่มนะครับ โดยเฉพาะ ตัว lane keep lane depart เวลาที่เราจะออกนอกเลนอะไรเงี้ย ก็จะมีช่วยดึงนะ นี่ ไม่ดึงไม่มา ไม่มานะไม่มา โอ้ ไม่เป็นไร มาว่าที่การขับขี่ครับ หลักๆเนี่ยตัวเครื่องตัวนี้เป็น 3.0 ลิตร Max Force เนาะ คือโดย spec เนี่ย 190 แรงม้า 450 นิวตันเมตรสำหรับแรงบิดเนี่ย มันดูเหมือนเยอะ ยิ่งถ้าเทียบกับตัว 2.2 Max Force ที่ออกมาใหม่เนี่ย แต่พอมาลองขับกันจริงๆอ่ะ ผมก็เพิ่งลงมาจาก ตัว 2.2 Max Force เมื่อห่างกันไม่กี่วัน เอาเป็นว่า 2.2 Max Force ก็ได้ความสนุกได้อัตราเร่งไม่หนีจากตัวนี้เท่าไหร่จังหวะกดคันเร่งเนี่ย ตัวนี้ดีกว่านิดเดียวเลย ไม่เกิน 10% นิดเดียวมากๆแบบแทบไม่ต่างในความรู้สึกนะครับในเรื่องของอัตราเร่งนะครับ เนี่ย ผมว่าไม่ต่างแต่เสียงเครื่องต่าง เสียงตัวนี้ดังเข้ามารบกวนมากกว่านะครับสำหรับตัว 3.0 นี่ อ่ะเรามาถึงจุดที่เป็นถนนค่อนข้างย่ำแย่ช่วงล่างเขาบอกว่าไม่ได้ปรับอะไรนะครับไม่ได้มีการแจ้งทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมจะมีแค่พวกลายล้อแล้วก็พวก cosmetic ก็คือ ชิ้นส่วนอื่นๆ เสริมความสวยงามเข้ามานะครับ สำหรับการขับขี่บนถนนพระราม 3 ครับเอาช่วงที่เรียกได้ว่าถนนแย่ที่สุดนะ ก็ รับรู้ได้ทุกเม็ดเหมือนกันนะครับ นี่ ดูนะ นี่คือช่วงที่แย่ที่สุดแล้วนะ เป็นคลื่นปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มนะครับ ก็ประมาณนี้นี่ความเร็วที่ใช้อยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เหมือนกันเราจะพยายามใช้ความเร็วเท่านี้เหมือนกันทุกรุ่นนะครับใน เลนที่เท่ากันนี้ก็ขับมา คือทุกเม็ดที่เกิดขึ้นบนถนนเนี่ยตรงรอยต่อเนี่ยสะเทือนมาถึง เรารับรู้ได้นะครับตรงเนี้ยเพิ่งคือช่วงล่างเซตไว้ค่อนข้างแข็งคือถ้ามี น้ำหนักบรรทุกทางด้านหลังผมว่ามันดี เพราะว่าเขาเซต ตัวรถเนี่ยไว้สำหรับการบรรทุกนะเนี่ยพอเจอรอยต่อถนนนิดหน่อยก็มาแล้วนะครับและช่วงที่ถนนพังหนักๆเนี่ยถามว่ารับรู้ได้ไหมรับรู้ได้นะครับนี่ ชัดๆอะรับรู้ได้ชัดนะ ถามว่าโอเคไหมก็ ไม่แย่ แต่ถามว่าชัดไหมชัดนะครับคือตัวรถเนี่ยบอกเลยว่า V-Cross คือขับ4นะขับ4เนี่ยมันเน้นเอาไว้ลุยเป็นหลักเพราะฉะนั้นการเซ็ตช่วงล่างไว้แข็งเนี่ย ก็เป็นลักษณะของการเซ็ตรถเพื่อการลุย นี่มาอยู่ขึ้นไปบนสะพานลอยนะครับนี่ลองดูนี่เห็นไหมพอเป็นถนนเรียบอันนี้มาดีนะครับพอช่วงล่างเน้นเรื่องของความค่อนข้างแข็งไว้หน่อยมันก็เลย เนี่ยครับ เนี่ย หมายถึงจะใช้คำว่าแข็งก็ อาจจะไม่ถูกนักใช้คำว่ากระด้างดีกว่า นะครับนี่นะ เพราะว่ามันจะมีจังหวะที่ โยนอย่างนี้ด้วยนะครับเนี่ย แต่พอเจอรอยต่อถนนเนี่ยมันชัด มันรู้สึกมาถึงตัวเราเลยนะครับเนี่ยนะอันนี้รอยต่อต่างๆของถนนบนถนนพระราม 3นะ นี่นะ นี่โอ้เร็วเร็วเร็วไปนิดนึง 80 แล้ว คือ อัตราเร่งเนี่ยช่วงต้นเนี่ย ไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเท่าไหร่ ผมกลับชอบช่วงต้นของตัวเครื่อง 2.2 max force มากกว่านะครับ โอ้ อ๋ออย่างหนึ่งที่ต่างก็คือตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 speed นะครับ เพราะฉะนั้นระยะมันจะค่อนข้าง กว้างกว่า ตัว 8 speed นะ คือ 2.2 เนี่ยเขาใช้ ไปชนกับเกียร์อัตโนมัติ 8 speed อ่ะ นี่ ส่วนความคล่องตัวแน่นอนครับ ด้วยความเป็นรถกระบะไซส์ใหญ่ใน ลักษณะของ 4x4 แบบนี้ ถ้าพูดว่าคล่องนี่ผมก็ โกหกแล้ว <laughs> นะครับ ก็ไม่ได้ถึงกับคล่องมาก มันสู้เก๋งไม่ได้อยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้เทอะทะ จนใช้งานไม่ได้นะครับ เพียงแค่ในเรื่องของความสะดวกสบายอาจจะสู้เก๋งไม่ได้ โดยเฉพาะการเข้าในเมือง การหาที่จอดอะไรพวกนี้ แต่มันจะเด่นตอนที่ขับเดินทางไกล นะใช้รถให้ถูกประเภทนะครับ ลักษณะของตัวรถเนี่ย แต่ตรงเนี้ยเราเอามารีวิวให้ดู เพื่อให้เห็นกันชัดๆในลักษณะของ การขับขี่ให้ครบทุกรูปแบบ และสุดท้ายอ่ะเราจะมาไปฟันธงว่ารถคันนี้เหมาะกับใครเหมาะกับการใช้งานลักษณะไหนอย่างไร นะครับ เนี่ยช่วงจังหวะออกตัวอย่างเงี้ย ค่อยๆขึ้น ไม่กระชาก อันนี้ดีต้องถามว่าชอบหรือเปล่าแบบนี้ นะครับ เป็นรถที่สไตล์ ค่อยๆขึ้นนะไม่พุ่งพล่านอะไร ไม่ หัวใจสำคัญของเครื่อง 3.0 ตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องที่ ปรับมาให้ผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 5 นะครับ เพราะฉะนั้น ความพุ่งพล่านอะยังไงมันสู้ยูโร 4 ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าตัวท่อไอเสียเองก็ถูก เอาไอเสียมาวนนะครับ มันจะไม่ได้ไหลลื่นไหล flow เท่าเหมือนตัวยูโร 4 นะครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของอัตราเร่งอาจจะยังสู้ตัวยูโร 4 ไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้แย่นะ นี่ดู นี่ความเร็ว100นี่ อย่างที่ผมบอกครับพอขึ้นความเร็วสูงหน่อยบนถนนเรียบมา ดีเหมือนกันนะ แต่ถามว่าหลังลอยไหมก็จะรู้สึกว่าหลังลอย แต่การทรงตัวไอ้ความกระเด้งกระดอนเมื่อกี้ลดลงไปเยอะ นะครับ นี่อันนี้ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ความหลังลอยเนี่ยยังมีอยู่ คือถ้ามีน้ำหนักบรรทุกปุ๊บนะ มันจะพอดีเลย การสั่นการโยนอะไรพวกนี้ก็จะลดลงด้วยนะครับ นะพอรถ ตัวนี้ based on pick up ก็คือ ลักษณะของตัวรถเนี่ยจริงๆในต่างประเทศเขาเรียกมันว่า SUV อเนกประสงค์แบบมีกระบะมันก็คือ pick up แหละ นะครับ เป็น pick up 4ประตู แต่มันได้ใช้ลักษณะของอเนกประสงค์เลยจริงๆ ซึ่งมันจะต่างจากปิกอัพที่เป็นปิกอัพขนของ นะครับปิกอัพขนของเนี่ย ช่วงล่างเขาก็จะเซตไว้สำหรับการ บรรทุกหนักๆเลยแต่อย่างคันนี้ปรับมาแล้วนะครับ เน้นในเรื่องของการเดินทางให้มันนุ่มนวลมากขึ้นถ้าเปรียบเทียบกับตัว หัวเดียวหรือตัว แคป อันนั้นน่ะจะเด้งและ อันนั้นจะกระด้างมากกว่าจะแข็งมากกว่านี้อีกนะครับแต่ตัวนี้ถือว่าปรับมาแล้วให้มีความเป็นรถยนต์นั่งมากขึ้นนะ นี่ดูแผล ก็โอเค เจอแผลแล้วก็ยังรอดอยู่นะครับถือว่าไม่กระเด้งมากจนเกินไปนักนะครับความเร็วที่ใช้อยู่ประมาณ 50-60 นะครับเนี่ย แต่ถามว่าสะเทือนมันถึงไหมครบ ทุกแผล รับรู้ได้นะครับ นี่ ก็อัตราสิ้นเปลืองอันนี้ถือว่าดีงามมากวิ่งพระราม 3ตอนนี้ช่วงประมาณบ่าย 2นะครับแล้วผมก็ใช้ในเมืองอย่างที่บอกไปก็อยู่ สาทรแถวดุสิตสาทร สีลม อะไรประมาณนี้นะครับโซนใจกลางเมืองเป็นหลักเลยเซ็นทรัลเวิลด์พารากอนอะไรพวกนี้นะครับ ตัวเลขอัตราสิ้นเปลือง50กิโลวิ่งมา50กิโลเมตรแล้วนะสำหรับการจับระยะสำหรับการวิ่งในเมืองเนี่ย 12.1 มาดีมาก ดีเวอร์ ดีเกินไปค่าเฉลี่ยความเร็วคือ21กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอ้ดีนะ กลายเป็นว่าเอ้า 3.0 มาดีแฮะ แต่ถ้าเป็นช่วงแรกอะช่วง10กิโลเมตรกว่าๆช่วงแรกเลยนะ ความเร็วเฉลี่ยวิ่งที่15กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย10นะ10ประมาณ10นิดๆ 10.5 กิโลเมตรต่อลิตรไม่ค่อยเจอรถติดเท่าไหร่แต่ก็คือใช้งาน ในเขตเมืองนี่แหละลักษณะใกล้เคียงกันแล้วก็มาวิ่งตรงเส้นนี้คล้ายๆกัน ต่างกันนิดหน่อยแต่กลับกลายเป็นว่าตัวเลข 3.0 อัตราสิ้นเปลืองดีกว่าซะอย่างนั้น แฮะ มันยังไงกัน อ่ะแล้วเดี๋ยวรอดูตอนขับทางยาวๆอีกครั้งนะครับว่ามันจะเป็นตัวเลขแบบไหนยังไงแล้วก็การขับขี่ทางยาวเป็นไงสำหรับในเมืองเนี่ยก็ประมาณนี้ผมถือว่า พอได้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 ไม่แย่ไม่แย่นะครับ สำหรับการขับขี่ทางยาวๆครับ ก็บอกแบบนี้แล้วกันเสียงเครื่องดังเหมือนเดิม นะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมันก็ดังเหมือนเดิมอยู่แล้วนะ อัตราเร่งการตอบสนองต่างๆอะไรก็คงเดิม ไม่ได้รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงคือเนี่ยนะกดแล้วมันจะ ค่อยๆขึ้น แต่พอไหลขึ้นไปแล้วมันพุ่งเลย นะครับ นี่คือบุคลิกของตัว 3.0 อยู่แล้วนะครับ พอลอยปุ๊บมันจะพุ่งขึ้นมาทันที แต่ว่ามันจะมีจังหวะรออยู่นิดหน่อย พอรอแล้วพอมันแตะขึ้นปุ๊บพุ่งมันจะพุ่งเลยนะครับ อันนี้คือบุคลิกเขาเลยนะครับ นี่ ไม่ขับเร็วกว่ากฎหมายกำหนดนะ ก็ขับอยู่ในที่กฎหมายกำหนดไว้ไม่เกิน 120 ตอนนี้อยู่ประมาณ 90 กว่านะครับ ก็ไม่ได้เร็วอะไรมากมาย ขับไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ดูระยะทาง เพื่อหาค่า อัตราสิ้นเปลืองด้วยนะครับ เราก็ขับของเราไปเรื่อยๆ ตามที่กฎหมายกำหนด ช่วงล่าง บอกเลยว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่สำหรับตัวนี้นะครับ มันมาโทนนุ่มแต่กระด้าง เอ๊ะ พูดอย่างนี้มันหมายความว่ายังไง คือมันนิ่มไปหน่อย แล้วก็พอเจอแผลพวกนี้เห็นไหมมันจะแบบปึ๊กปักปึ๊กปัก แผลเล็กแผลน้อย อย่างที่บอกว่าในเมืองเองเจอแผลเล็กแผลน้อยมาเต็มมาครบหมดเลย ต่างจังหวัดก็เช่นเดียวกันนะครับ วิ่งทางยาวๆอะไรพวกนี้เจอนิดหน่อยก็รู้สึกแล้วนะครับ อันนี้ มันสะท้อนมาถึงตัวเรา ส่วนหนึ่ง อันนี้ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งน่าจะมาจากการเซ็ตช่วงล่างไว้สำหรับการบรรทุกอยู่แล้ว ลักษณะของแหนบที่ใช้ด้วยนะครับ แม้จะมีการปรับมาเขาบอกมานะว่าก่อนหน้านี้เลยนะ ตั้งแต่ตอนพัฒนาตัวนี้แรก ๆ เลย เขาบอกมาแล้วว่าตัว 4 ประตูเนี่ย แหนบเนี่ยเป็นแหนบแบบนุ่มก็คือ ค่าความแข็งเนี่ยลดลงกว่าพวกตัว ที่เป็นแคปกับตัว หัวเดียวอยู่แล้วนะครับ อันนี้เขาบอกมาไว้ ซึ่งถามเราว่านุ่มขึ้นไหมก็คือถ้าเทียบกับ2ตัวนั้นนะมันนุ่มกว่า อันนี้ชัดเจน แน่นอนอยู่แล้วนะครับนี่ ส่วนการวิ่งด้วยความเร็วสูงพอลอยลำแล้วเนี่ยดีไหม อ่ะ ก็ถือว่าดี นะครับ แต่ถ้าเทียบกับกระบะ4ประตูด้วยกัน ก็ยัง ผมก็ยกให้ Raptor เป็นเบอร์หนึ่งอ่ะ Raptor เล่าไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกัน เทียบในคลาสเดียวกันอ่ะโตโยต้า Rocco ผมชอบ Rocco มากกว่า ช่วงล่างมันจะแข็งแข็งกว่าหน่อยนะ มันจะตึงตังตึงตังกว่านิดนึงนะครับ ซึ่งแต่ผมชอบแบบนั้น นะครับ มันจะดูหนึบๆแน่น ๆ เลย ส่วนตัวนี้ก็ยังแบบมีการ หยบหยาบนิดหน่อยนะครับ แล้วถ้าวิ่งด้วยความเร็วสูงเนี่ย ข้างหลังพอมันไม่มีบรรทุกอ่ะ มันจะรู้สึกได้เลยว่าเบาและลอย นะครับ นี่เราตั้งใจให้ออกนอกเมืองมาเพื่อวิ่งความเร็วสูงๆ แต่มาเจอการก่อสร้างเจอ การปิดถนนอะไรครับเนี่ย นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าจะทำตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองดีๆซะหน่อย ก็ไม่เป็นเรา บอกแล้วเราไม่ได้มาขับแข่งประหยัดนะ เราเน้นการใช้งานในชีวิตประจำวันแบบ คนปกติธรรมดาทั่วๆไปนะครับ เนี่ยใช้แบบ ธรรมดาเลยผมมีเท้าหนักบ้างมีเท้าเบาบ้างแล้วแต่จังหวะอารมณ์นะครับก็ตามสไตล์คนธรรมดาปกติทั่วไปที่เขาขับรถกัน นะครับไม่ได้มาขับแข่งอะไร นะไม่ได้ซิ่งแล้วก็ไม่ได้ไปนี่ดีตบไฟเลี้ยวปั๊บกล้องมาเหมือนกันนะนี่มาดีนะ ตบเลี้ยวขวากล้องมานี่ โอ้นี่ดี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 ชัดนะ ชัดในระดับญี่ปุ่น นะครับชัดในระดับญี่ปุ่นก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะ คุ้นเคยเข้าใจกับศัพท์คำนี้แล้วนะครับ ตบซ้ายมานะ นี่มาแบบ 3D มองจากข้างบนได้ด้วยแล้วก็มองข้างๆนี้มาครบนะนี่ดีนะ ถือว่าดีนะครับ พวงมาลัยเมื่อขับขี่ทางยาวๆครับมันก็จะหนืดมือขึ้นนะครับส่วนระยะฟรีนี่ มีให้เห็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยผมแกว่งอย่างนี้รถยังนิ่งอยู่นะครับก็มันจะไม่ได้แบบไฟฟ้าแบบชนิดที่แตะนิดเดียวแล้วออกไปเลยไม่ขนาดนั้นยังมีระยะฟรีให้อยู่นะครับก็สบายๆครับ หนืดมือขึ้นเปลี่ยนเลนนี่ครับ มาเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเลนให้ดูอีกทีเปลี่ยนเลนแบบฉุกเฉินฟ้า มา ดูการเปลี่ยนเลนแบบฉุกเฉิน ขวาไป ฟ้า นี่ เปลี่ยนอีกที ก็ทรงตัวดีนะ บอกเลยนะ control ดีนะพอความเร็วสูงๆแล้วเนี่ย นะครับไม่ถึงกับ แย่นะไม่แย่ไม่แย่บอกเลยว่าไม่แย่ เนี่ยนะ ก็ถือว่าแม่นยำดีอยู่นะจังหวะการเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูงแบบนี้ผม happy นะแต่จะมีแค่เนี่ยเวลาเจออุปสรรคบนเจอแผลบนถนนเจออะไรอย่างเงี้ยเห็นการเขย่าของตัวรถเนาะ เห็นอันนี้อาจจะไม่รู้ว่าเห็นการเขย่าของตัวเบาะหรือเปล่านะครับ เบาะเขย่านะครับ ให้เห็นกันแบบนี้นะครับนี่ เห็นขาผมเขย่าเนาะ ประมาณนี้เวลาที่ค่าความเร็วอยู่ประมาณ 80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เบรกเบรกเบรกโอ้ เบรกเอาอยู่เนียน นะครับ ก็มีแค่เรื่องช่วงล่างซึ่ง ผมมองว่าถ้ามีน้ำหนักบรรทุกทางด้านหลังหรือมีคนนั่ง4คน5คน รถจะทรงตัวดีขึ้นเวลาขับด้วยความเร็วสูงจะมั่นใจมากขึ้นนะครับพอมันไม่มีคน รถมันก็จะเบามันก็จะโหวงๆหน่อย นะครับนี่ ก็เป็นบุคลิกของรถปิกอัพ4ประตู นะครับซึ่งจะยกเว้นไว้เพียงแค่ Raptor รุ่นเดียวเท่านั้นที่จะไม่เหมือนชาวบ้านเขา นะ สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งครับก็คือระบบเสริมความปลอดภัยที่ใส่เข้ามาให้เนี่ยครับ อยากให้ดูนี่ เขาจะสู้กับเรา อย่างสนุกสนาน ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บอย่างนี้นะดูนะ ดึงซ้ายทีดึงขวาทีดึงไปดึงมาดึงออกนอกเลนไปเลย พอมันหาเลนไม่เจอเนี่ยนะเดี๋ยวดูนะเอาใหม่เอาใหม่ ดูนะ ดูนะให้ดู นี่ไม่ดึง คือ ย้ำตรงนี้ครับคำว่าระบบเสริมความปลอดภัยมันก็คือระบบเสริมความปลอดภัยนะ มันมีช่วย มันไม่ใช่ 100% นะครับเนี่ยมันมีไว้สำหรับช่วยเราอ่ะบางทีเนี่ยทำงานไอเนี่ยดึงกลับมาพอดึงกลับมามาขวา ขวาทะลุ เนี่ยก็แล้วแต่ อย่าไปไว้ใจมันมากนะครับพวกระบบเสริมความปลอดภัยเนี่ยมันมีเพื่อช่วยเรา นะครับยังไงซะเราอยู่หลังพวงมาลัยเราต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะครับเราจะไปหวังเพื่อเอ้ยทำไมระบบมันไม่ทำงานไม่เกี่ยว คุณต้องช่วยมันมาเพื่อช่วยเพื่อเสริม เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังว่ามันจะทำงานได้แบบสมบูรณ์แบบไม่ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนสัญชาติอะไร มีผิดพลาดมี error ได้เหมือนกันหมดนะครับ เพราะเราไม่รู้หรอก มัน detect เส้นบางทีมันจับเจอจับไม่เจอแล้วก็แล้วแต่บางทีมันไม่เห็นน่ะ เพราะว่าตัวนี้ใช้ระบบกล้องใช้ระบบ พวกเรดาร์ต่างๆคือ ความคมชัดความที่มันจะมองเห็นน่ะถ้ามันมองไม่เห็นก็ มันก็จะไม่ทำงานแค่นั้นเอง นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตัวระบบเสริมความปลอดภัยแต่ถามว่ามีแล้วดีไหมดี นะครับแต่ถ้าไม่ชอบก็ปิดได้ในนี้นะครับตัวฟังก์ชันต่างๆอะไรอยู่ตรงนี้ก็ใช้งานได้ง่ายๆไม่ลึกลับไม่ซับซ้อนแต่ต้องทำความรู้จักกันสักหน่อยนะครับไม่ได้เป็น pattern เดียวกับแบรนด์จีน ถ้าคุณใช้รถไฟฟ้าแบรนด์จีนเนี่ย ไม่ว่าจะขึ้นไปกี่ยี่ห้อเนี่ย คอนเซปต์เดียวกัน คล้ายๆเทสลาคล้ายๆนะคล้ายๆแรงบันดาลใจมาจากตัวเทสลามันก็จะใช้งานง่ายรู้เลยว่าอะไรอยู่ไหนจิ้มจิ้มไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เจอมีไม่มีมันจะบอกอยู่ในหน้าจอหมดแต่อันนี้ต้องค้นหากันสักนิดหนึ่งนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ใช้งานได้ ง่ายๆสบายๆนะครับ โอ้โอ้โอ้ เจอฝาท่อประเทศนี้ก็เก่งนะ สามารถทำฝาท่อไว้ตรงกับล้อรถได้แทบจะทุกเส้นเลย เจอประจำเลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะจะทำไว้อยู่กลางนี่ก็ได้นะกลางเลนเนี่ยไม่ให้มันคล่อมล้อหรือ เอามันไปอยู่ข้างๆเลยก็ได้ไม่ต้องมาอยู่ในถนน ก็ไม่ทำก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะ และสุดท้ายครับกับตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองสำหรับการขับขี่ทางยาวๆมันยาวยังไงวะเนี่ย 92 กิโลเมตร 14.9 กิโลเมตรต่อลิตรแต่ค่าเฉลี่ยของ ความเร็วอะ35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่งมา2ชั่วโมงกว่าคือก็เจอรถติดเยอะอ่ะก็เจอรถติดหลายหลายจุดนะแต่ก็วิ่งออกทางไกลๆเหมือนกันนะ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะลองอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้อาจจะผิดพลาดทางเทคนิคยังไงไม่ทราบได้นะครับก็วิ่งมาทางยาวๆเหมือนกันนะแต่ตัวเลขออกมาแบบนี้นะครับ อ่ะ กลายเป็นในเมืองตัวเลขสวยหรูนอกเมืองตัวเลขอะไรครับนี่งง สำหรับการเปลี่ยนแปลงในเจ้า model year 2025 นี้นะครับก็หลักๆไปสรุปให้ฟังแบบสั้นๆง่ายๆตามนี้ครับด้านหน้าเนี่ย กระจังหน้าดีไซน์ใหม่อยู่นี้แถบๆนี้นะครับจริงๆเราเคยทำสรุปไปให้สั้นๆแล้วสำหรับตอนพรีวิว ชุดไฟ Daytime Running Light ใหม่อันนี้สวยนะกลางคืนก็สวยนะ โดยตัวรถเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งใน top 3 1ใน 3หน้าตาที่ผมชอบมากๆครับโดยเฉพาะเจ้าตัว V-Cross เนี่ยหน้าทรงนี้ผมชอบนะนี่ด้านหน้าก็เปลี่ยนแค่2จุดหลักๆประมาณนี้นะครับดูสวยดีด้านข้างล้อลายใหม่เป็นสีดำด้านนะ อันนี้มา ดูแล้วแต่คนชอบนะครับความสวยงามนี่เป็นเรื่องความชอบส่วนบุคคลบันไดข้างดีไซน์ใหม่นะครับ นี่ชัดเจน 4x4 diff lock ตัวใหม่ไฟท้ายเป็นแบบ clear lens ก็คือเลนส์ใสตัวนี้ก็ชัดๆแบบนี้ สวย สวยไหม ก็แล้วแต่คนชอบอีกความสวยเนี่ยสำหรับผมอันนี้ผมไม่ชอบไฟท้าย clear lens ผมไม่ค่อยโดนเท่าไหร่แต่ด้านหน้านี่ผมชอบด้านท้ายนี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะไม่โดนไม่โดน ภายใน เปลี่ยนพอสมโอ้ยอยู่ดีๆล็อกซะอย่างนั้น เพราะว่า เราเดินออกมาจากนอกรถเนาะนี่กุญแจเหมือนเดิมยังไม่เปลี่ยนภายในนี่เปลี่ยนตัวเบาะครับ เบาะนี่นะนี่ชุดนี้เปลี่ยนนะครับหนังใหม่เป็นดีไซน์แบบ two-tone ก็แล้วแต่คนชอบเช่นเดียวกันนะครับสำหรับผมผมไม่ชอบนะครับสีนี้ไม่โดนใจเท่าไหร่แต่ถามว่านั่งเป็นยังไงบ้าง นี่ ขาเหลือเยอะมากหลังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะถือว่า เอียงสบาย คือจากผู้เชี่ยวชาญด้านการนั่งทางด้านหลังของผมนั่งมาเป็นที่เรียบร้อยให้ความเห็นเอาไว้ว่า ก็ สบายกว่าตัว Mu X อีกเฮ้ย พูดเป็นเล่น อันนี้จากผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญทางการนั่งทางด้านหลังนะครับ ก็ไม่ใช่ใครครับลูกสาวผมเอง เขาให้ทัศนะไว้ว่านี่ตัวนี้นั่งสบายกว่า MU-X นะ เพราะว่าเพิ่งนั่ง MU-X ไปแล้วก็มานั่งตัวนี้ เขาบอกตัวนี้นั่งโอเคกว่า อันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ส่วนทางด้านหน้านี่ ก็เป็นดีไซน์เหมือนเดิม นะครับ ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรอย่างมีนัยยะเท่าไหร่นะครับ ก็คือ มีแค่เปลี่ยนสีเป็น two-tone แต่สิ่งที่ใส่เพิ่มเข้ามาก็คือพวกระบบเสริมความปลอดภัยนั่นเองครับ ใส่เข้ามาแบบเต็มๆนะ ชุดใหญ่ แบบครบเลยนะครับ พวก lane keep lane depart นะครับ ตัวเตือนการชนด้านหน้าตาเตือนการชนทางด้านหลังนะครับ ช่วยเบรกฉุกเฉิน อันนี้ใส่มาให้นะครับ และจุดใหญ่อีกอย่างที่เปลี่ยนก็คือนี่ครับพวงมาลัยไฟฟ้า ตัวนี้ได้พวงมาลัยไฟฟ้าแล้วอย่างที่รีวิวตอนขับขี่ไปนะครับ ว่าความรู้สึกแตกต่างเลย หัวใจครับเหมือนเดิมคือเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร DDI Max Force นะเขาใช้คำว่า Max Force เพราะว่ามีการ ปรับเพิ่มให้ผ่านมาตรฐานไอเสีย Euro 5 นะ ก็คือเพิ่มเจ้าตัว DPF มานะครับ ตัวนี้ 190 แรงม้า 450 นิวตันเมตร ก็ถ้ามองถึงตัวเลขอย่างเดียวเนี่ย เยอะกว่าตัวเครื่อง 2.2 นะ เครื่อง 2.2 คือ 163 กับ 400 นิวตันเมตรนะครับ 163 แรงม้า แต่พอมาลองขับกันจริงๆอ่ะ สารภาพตามตรงว่า ต่างไม่มาก ไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างอย่างมีนัยยะเลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้โดยความเห็นส่วนตัวผมนะ ผมรู้สึกกับรู้สึกว่า 2.2 มันมาดีนะโอ้มันทำมาดี จนรู้สึกว่า 3.0 เนี่ย ไม่ได้ขี่มากมายขนาดนั้นแหละ เมื่อเทียบกับ 1.9 ความแรงเนี่ยต่างกันไม่เยอะขนาดนั้นแหละนะครับ อันนี้ในมุมจากการที่ทดลองขับมานะ อย่าเพิ่งเชื่อผม ให้มาลองขับกันดู อ้อแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ต่างก็คือเจ้าเครื่องตัวนี้ชนกับเกียร์ 6 speed แต่เครื่อง 2.2 เนี่ยชนกับเกียร์ 8 speed อันเนี้ยมันต่าง เพราะฉะนั้นมันจะส่งผลในเรื่องของการขับขี่อัตราเร่งความประหยัด อันเนี้ยส่งผลอย่างแน่นอนและ 2.2 Max Force เขาทำใหม่นะทำหลายๆส่วนทำใหม่ ก็เรียกว่าเป็นเครื่องที่อัปเกรดและพัฒนาขึ้นมา ส่วนเครื่องตัวนี้ก็ ทำตลาดมานานแล้ว นานไหมก็นานอยู่อ่ะก็หลายปีอยู่ถ้าเทียบกับ Max Force อ่ะ Max Force มันเพิ่งออกมาตัว 2.2 อ่ะ เพราะฉะนั้นในแง่ของความสดใหม่ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆอะไรซะ ยังไง 2.2 ก็ทันสมัยมากกว่านะครับ สรุปสุดท้ายของเจ้าตัว v-cross 3.0 ตัวนี้ตัว M 1,297,000 บาท ถือว่าราคาดุเดือดนะครับ ใน segment ของ Pick Up ขับ 4 4 ประตูตัว top สุด สิ่งที่ได้เพิ่มเข้ามาก็เรียกว่าพอมาสู้กับคู่แข่งได้ใส่เพิ่มเข้ามาอันนี้ใส่มาเต็มมากขึ้นกว่าเดิม แต่เราอยากได้มากกว่านี้ เรารู้สึกว่าจริงๆ 2.2 Max Force อ่ะมันมาเนียนเลยล่ะ ตัวนี้สรุปก็คือได้ความประหยัดนะ ได้ความแรงแต่ยังไม่ได้เอาไปลุยเพราะผมเน้นในเรื่องของการใช้งานแบบหล่อๆเป็นหลักนะครับ ดูว่าใช้งานเป็นอย่างไร และสิ่งใหม่ที่เข้ามาก็คือเรื่อง พวงมาลัยเห็นชัดเจน นะครับ ก็ควบคุมง่ายขึ้นเบามือขึ้น ส่วนช่วงล่างยังเหมือนเดิม ยังไม่ชอบยังไม่ถูกจริตยังไม่ตรงใจสำหรับตัวผมเท่าไหร่นะครับ ก็จะเด่นในเรื่องของการบริการหลังการขาย ในเรื่องของราคาขายต่อ ความสวยงามอันนี้แล้วแต่ชอบนะครับสำหรับผมผมชอบในแง่ของความสวยโดยภาพรวมถือว่าดี ส่วนความคุ้มค่า ตรงนี้แหละ ราคาขายต่อนี่คือเบอร์หนึ่งของตลาดแล้วนะครับ ขายต่อได้ราคาดีที่สุดขาดทุนน้อยที่สุดนะครับ ดูแลดีที่สุดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ตัดสินใจเลือกกันได้นะ อันนี้เรา มา guideline ให้ฟังกันว่าตัวนี้ปรับมาใหม่เป็นอย่างไรดีขึ้นแค่ไหนอย่างไรนะครับสำหรับผมผมเชียร์ 2.2 Max Force ครับ ขับแล้วชอบ 2.2 มากกว่านะ อันนี้โดยส่วนตัวเมื่อเทียบกันระหว่าง 1.9 2.2 แล้วก็ 3.0 ผมเชียร์ตัว 2.2 นะครับ ไว้รอมี 2.2 ที่เป็นขับ 4 v cross อย่างนี้มาแต่โดยส่วนตัวไม่ได้ใช้ขับ 4 เพราะฉะนั้นก็จะเชียร์ไปที่ขับ 2 นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลตาม เลือกรถให้ตรงกับลักษณะของการใช้งานของตัวเอง แล้วคุณจะซื้อมาได้อย่างไม่ผิดหวังชอบถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับ เสียเงินทั้งทีต้องมีความสุข ไปแล้ว ต้องถอยหลัง ไม่ค่อยชัดเหมือนเดิม แต่ได้กะระยะก็ดี ยังไงซะ ก็ยังดี ดีกว่าไม่มีนะครับ เนี่ย เวลาที่เราออกนอกเลนเขาก็ดึงแรงนะ แต่พอดึงแล้วเนี่ย พอดึงกลับมาเนี่ย เห็นป่ะ ว่ามันดึงล้นอ่ะ ดูนะ ดูนะ นี่ดึงกลับมา เนี่ย มันดึงแล้วมันล้นอ่ะ